ใครจะไปแล้วก่อน ดูโชว์ก็หัว เดี๋ยวรุ่นนี้จะมีประตูนะฮะเปิดประตูลงไปกดนาฬิกานะฮะกดเวลา มีการลุยน้ำกันบ้างจังหวะตรงนี้ลงแรงลงเร็วครับโอ้เดินในน้ำได้ดีกว่า นายกทีเดินในน้ำได้ดีกว่าครับแล้วแรงกว่าวิ่งน้ำได้ออกได้ดีกว่า ทำให้ไล่ท้ายเมืองน่านขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ยตูดกระดกทั้งคู่เลยตรงนี้เอาดูใครท่านนายกเป็นไงท่านนายกเอาดูสีดูสิโกเลเวอร์แล้วดูสิโกเลเวอร์แล้วใครจะเร็วกว่ากันตรงนี้เอาโดนจำมาโกเลเวอร์ให้ไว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 เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเกี่ยวติดติดแล้วเดินเฮ้ยสี่มาเลิกเฟสสาม อีกเป็นบุรีครับ36 แต่เจี๊ยบ จ๋าหันมาข้างหลังเนี่ยสุดยอด อะไรอ่ะนี่แหละไมคามี่ตรงนี้แหละเนียน จบจากชุดนี้จะเป็นรุ่นของแข็งเลยนะฮะจำไม่ค่อยได้ ต้องเอาข้อมูลก่อนนะเจี๊ยบผมรู้ไม่ค่อยหมดเรื่องรถเป็นช่างหรือเปล่าอย่างนั้น ประกอบได้เครื่องยนต์อะไรทุกอย่างได้ เว้ยตัดออกเองไม่ไหวเปลือง
ออกมาครับสามครับที่มือครับ โอ้โห
เรียนอะไรของดีเป็นปี อากาศดีด้วยเดี๋ยวขอย้ายหน่อยย้ายดิตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยเอา ย้าย ดูดิว่าขาดอะไรบ้างกับแก้มไม่มีน้ำแข็งครบใช่ไหมแน่น
โอ้โหครบเดี๋ยวได้เลย
โตโยตี้ก็มีด้วยพี่ใหม่เอามาจากนู้น เหรอใหม่มาพี่เอามาจากสารคามเลยพี่ใหม่กล้าเลย กล้าเลยเจ๊บอกจากที่ได้รถคันใหม่มาเนี่ยโอ้โหอ้อนวอนกราบแล้วกราบอีกจะกล้าทำแบบนั้นใช่ไหมใช่บอกจะไปเปลี่ยนยางรถเอาตังค์ไปเปลี่ยนยางรถ800,000เองเธอนะเดี๋ยวฉันจะทำตัวเป็นคนดีซื้อรถแข่งคันใหม่นะแต่เก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว โอ้โหไปอ้อนวอนเขาเหมือนเด็กอยากเล่นของเล่นน่ะ พอได้กันมาทำตัวเละเทะอีกแล้วเหรอ
หมายเลข53ครับหมายเลข53ด้านหน้าเลยครับหมายเลข53
สูสีครับคู่นี้สูสีครับเป็นทั้งคู่ โอ้ยอีกหนึ่งคันเป็นจิ๊บ บิลลี่
ผ่านอีกแล้วผ่านอีกแล้วขึ้นด้วยขึ้นด้วยเอา ไล่ขึ้นไปได้หรือเปล่า ครับ รถคันไว้ สามน้อย ว้าว
น่าจะเข้าเส้นชัยที่ไล่เลี่ยกันเลยครับคู่นี้ แหมจิ๊บมินบุรีนี่กองเชียร์นี่ กลางแดดนะครับร้อนก็ร้อนไม่เป็นไรคุณข้างข้าวแม็กแมนออกฤทธิ์แล้ว เอาดูว่าใครจะเข้าก่อนมาแน่รถคันไฟมาแล้วสูสีสูสีครับ สูสีครับถือว่าสูสีครับคุณโคเลเวอร์โคเลเวอร์โคเลเวอร์เอาเลยใครจะเอาเลยอย่าสั่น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 โอ้ยจบมาเลยพาสาวกลับไปทำมา3-4 คนนะ
ได้
แรงกับแรงเจอกันแต่รุ่นนี้จะแรงจะเร็ว เป็นผู้ดีก็ไปเลยนะฮะคุณหมอครับคุณหมอ ไม่ต้องออกมาครับนักแข่งปลอดภัย
ทำให้คุณหมอนะชูลุกพึบเลยอ่ะ โอ้ยเจี๊ยบอย่าไปแค่ไปทำอะไรอย่างนี้นะ
คุณหมอครับคุณหมอหมอมาครับนักแข่งปลอดภัย
แม่เล่นสมอเขียวเลย
โอ้
อมแพ้แล้วด้วยความตีลังไม่ตีลังกาครับตะแคงคว่ำไปเลย แหม ไฮวินนี่รอดมาเลย
ต่อตัวไปนะฮะเจ้าของน้องสีอุบลราชธานีรุ่งเรือง เฮียติ๊กเฮียติ๊ก นอนไป เอ้าโผล่มาแล้วนะฮะ แม่น้องอย่าเดินตัดหน้านะน้องๆเวลารถกำลังแข่งอยู่นะครับอันตรายนะฮะ โอ้ยเอ้ย ยิงขู่ไว้ก่อน ไป
28 ตัวนะครับพันสีเขียวเขียวอยู่ด้านหลังนี่ วิทยาพาไปก่อนครับ วิทยาใส่กลวยครับ เอ็กเซอร์วิสนำไปก่อน ประวัติสอนที่วิ่งกับสีวันออฟโรดโรบัสครับ ประวัติสอนด้วยนะครับ
อ้าวพอโผล่มาทางนี้จะเป็นของบังแล้วล่ะนะเจี๊ยบเหมาทางนู้น ดูให้จะเข้ามาก่อนขันขาวมาก่อนนะฮะ ฮีโร่ในแดนกระดองของฮีโร่เข้ามาก่อนแล้วตอนนี้นะจิมเปิดทีเดียวเปิดประตูโอ้โหประตูทำอย่างรถนำเข้าเลยนะฮะโอเดเวอร์เสียบปั๊บออกมาวิ่งมาแล้วนะฮะกองเชียร์ตาม โอ้ยไป
<laughs> อย่างนี้โดนนะครับโดนหนึ่งจุดนะครับเพราะว่าไปทำของคู่ต่อสู้เขาขาดด้วย แล้วก็ไปซ่อมให้เขาด้วย
นั่น
โดนอีกหนึ่งจุดนะครับ
ครับ
ซ่อมแล้วแต่ซ่อมไม่ครบ
เอา
ซ่อมแล้วแต่ซ่อมไม่ครบนะครับโดน แจ้งไปด้วยนะครับโดนอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ซ่อมไม่ครบ60นี่ต้องเอาตะกร้ามาใส่ปรับโทษแล้วเนี่ย น้องหลักนั้นเปลี่ยนได้ไหมหลักที่หักเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนหลักออกไปเลย
เอามาแล้วสีชมพูอองตอง โอ้โหหลังไป
ฝรั่งก็ไม่ฟันกันเหลือเกินหาหมอฟันครับ ฟันพังไม่เกี่ยวกับหมอฟัน
นักแข่งรุ่นเที่ยวป่านะครับเอา นักแข่งรุ่นเที่ยวป่านะครับเดี๋ยวเวลาออกจากจุดนี้แล้วไม่ต้องแรงนะครับ จบการแข่งขันแล้วไม่ต้องแรงค่อยๆออกไปนะครับเพราะว่า เกิดหินเกิดดินเกิดทราย นะครับ อยู่เอาเข่งมาใส่ปรับโทษได้เลยโดนไปหลายจุดแล้ว โอ้ยกองเชียร์สิ่งนี้ยิงไปสนามเกการแต่ไม่ทันแล้วยิงมาก่อนแล้ว เอาไม่โอ้โหหมดควันท่วมเลยโอ้ยเอาแล้วดูใครจะเข้าก่อนดู มองเหมือนมะพร้าวเอาเลยเอาเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ฝรั่งใจใหญ่เว้ย เอาอยู่ที่คนเดียวแล้วตอนนี้